สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Kru Mai ค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Kru Mai นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระแอะนะคะ สระแอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ จะมีสระประสมอยู่สองสระ ก็คือสระแอ สระแอเป็นสระเสียงยาว พยัญชนะจะอยู่ตรงกลางนะคะ ตามด้วยสระตัวที่สองก็คือสระอะ จึงออกเสียงเป็นสระแอะ อ่านว่าแอะนะคะ ออกเสียงว่าแอะ เราจะเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่การประสมสระแอะ การอ่านสะกดคำพร้อมความหมาย การอ่านประโยค และทบทวนด้วยปริศนาคำทายนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ
สระแอะเป็นสระเสียงสั้น มีสระแออยู่หน้าพยัญชนะ และสระอะตามหลังพยัญชนะนะคะ ต่อไปเป็นการประสมคำสระแอะนะคะกอแอะแกะจอแอะแจะ ตอแอะแดะ ตอแอะแตะปอแอะแบะ ปอแอะแปะ อแอะแอะชอแอะแฉะทอแอะแทะ อแอะแผะ ฟอแอะแฝะ อแอะแสะ หอแอะแหะชอแอะแชะซอแอะแซะทอแอะแทะนอแอะแนะพอแอะแพะฟอแอะแฟะพอแอะแพะมอแอะแมะยอแอะแยะรอแอะแระลอแอะและปอแอะแวะฮอแอะแฮะ
ต่อไปเป็นการอ่านสะกดคำและความหมายนะคะ แกะ กอแอะแกะ คำว่าแกะมีสองความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งหมายถึง ชื่อสัตว์สี่เท้าเคี้ยวเอื้อง ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง มีขนปุยหนานุ่ม ใช้ขนทำเส้นใยและเครื่องนุ่งห่มนะคะ แกะความหมายที่สองหมายถึงการใช้เครื่องมือปลายแหลมสลักหรือตอกให้เป็นลวดลาย หรือรูปร่างต่างๆ เช่น แกะผลไม้ แกะหนังตะลุง แกะตรายางนะคะ แคะ คอแอะแคะ แคะมีสองความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งหมายถึงการใช้เล็บหรือเครื่องมือปลายแหลม แกะหรือแซะสิ่งที่ติดแน่นให้หลุดออก เช่น แคะจมูก แคะขนมครกนะคะ แค่ความหมายที่สองหมายถึงใช้เรียกชื่อชาวจีนพวกหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีน เรียกว่าจีนแคะนะคะ แงะ งอแอะ แงะ แงะหมายถึงการงัดให้เผยอขึ้น หรือให้เปิดออก เช่น แงะฝาหอย หรือแงะฝากระป๋องนะคะ แจะ จอแอะ แจะ แจะหมายถึงเสียงดังจากการเคี้ยวนะคะ เช่นเคี้ยวอาหารดังเจะแจะนะคะ แฉะ ชอแอะ แฉะ คำว่าแฉะมีสองความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งหมายถึงเปียก หรือชุ่มไปด้วยน้ำ เช่น พื้นแฉะ ข้าวแฉะ ตาแฉะนะคะ แฉะความหมายที่สองหมายถึงความไม่กระตือรือร้น ทำงานเฉยชา ไม่รีบร้อน เช่น ทำงานแฉะนะคะ แซะ ซอแอะ แซะ คำว่าแซะมี3ความหมายนะคะ ความหมายที่1หมายถึงการเอาเครื่องมือแบนๆ เช่นมีดหรือเสียมหรือตะหลิวงัดแงะขึ้นมาและให้หลุดออกนะคะ แซะความหมายที่2เป็นชื่อกล้วยไม้ชนิดหนึ่ง มีกลีบดอกสีขาว ปลายกลีบบาน เมื่อแรกบานจะสีเขียว อมเหลืองแล้วค่อยๆเป็นสีเหลืองเข้ม หรือสีเหลืองอมส้ม มีกลิ่นหอมนะคะ เราเรียกว่าเอื้องแซะนะคะ แซะความหมายที่3เป็นชื่อต้นไม้ ชื่อต้นแซะ เป็นไม้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพันไม้พระราชทาน ลำต้นสูง 20-30 เมตร เป็นพุ่มใบเหมือนขนนก ดอกเป็นรูปถั่วสีแดงแกมม่วง มีกลิ่นหอม ช่วงมกราคมถึงเมษายน ผลเป็นฝักสีน้ำตาล แดะ ดอแอะ แดะ แดะคือการแอ่นตัวหรือดีดตัวขึ้นก่อนทิ้งตัวลงมา เช่น การกระโดดไกล หรือการกระโดดสูงนะคะ แตะ ตอแอะ แตะ คำว่าแตะมี3ความหมายนะคะ ความหมายที่1หมายถึงการสัมผัสจับต้องแต่เบาๆนะคะ เช่นเอามือแตะไหล่นะคะ แตะความหมายที่2ใช้เรียกรองเท้าใส่ลำลอง ไม่หุ้มส้น เราเรียกว่ารองเท้าแตะนะคะ แตะความหมายที่3หมายถึงรั้วหรือฝาบ้านที่ทำด้วยไม้ไผ่ผ่าซีก สานขัดกันเป็นแผง เราเรียกว่ารั้วขัดแตะ หรือฝาขัดแตะนะคะ แทะ ทอแอะ แทะ คำว่าแทะมีสองความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งหมายถึงการเอาฟันกัดให้หลุดออก กัดกินทีละน้อยทีละน้อย เช่น หนูแทะข้าวโพดนะคะ แทะความหมายที่สองหมายถึงการขอ หรือการเอามาทีละน้อยแต่บ่อยๆนะคะ เช่น ลูกคอยแต่แทะเงินพ่อแม่นะคะ แนะ นอแอะ แนะ แนะหมายถึงการบอกหรือชี้แนวทางให้รู้โดยตรงหรือโดยอ้อม เช่น ครูแนะนำให้นักเรียนอ่านหนังสือประกอบการเรียนนะคะ แบะ บอแอะ แบะ แบะหมายถึงการแบออก หรือกางออก เช่น แบะหนังสือ หรือการทำให้อ้า ทำให้แยกออก เช่น แบะทุเรียน แบะคอเสื้อ หรืออาการที่กางออก หรือถ่างออก เช่น ล้อรถแบะนะคะ แปะ ปอแอะ แปะ คำว่าแปะมี3ความหมายนะคะ ความหมายที่1หมายถึงการเอาของแบนๆหรือบางๆปิดทับลงไป เช่น นักเรียนอนุบาลบริหารกล้ามเนื้อมือด้วยกิจกรรมฉีกตัดแปะรูปต่างๆนะคะ แปะความหมายที่2หมายถึง ติดไว้ก่อน หรือค้างไว้ก่อน เช่น เงินที่ยืมไปขอแปะไว้ก่อน แปะความหมายที่3เป็นเสียงดังแปะ เช่นการปรบมือเบาๆ เสียงดังแปะแปะ แพะ พอแอะ แพะ แพะเป็นสัตว์สี่เท้าเคี้ยวเอื้อง เป็นสัตว์เท้ากีบคู่ขนาดกลาง มีความแข็งแรง และทนทานต่อโรคได้ดีกว่าสัตว์สี่เท้าชนิดอื่น ตัวขนาดเท่าสุนัข หรือเท่ากับหมู กินหญ้าและใบไม้เป็นอาหาร อาศัยอยู่ตามป่าละเมาะ แพะความหมายที่สองเป็นชื่อดาวแพะ เป็นดาวฤกษ์เชษฐาหนึ่งในจำนวน 14 ดวงนั้นนะคะ เราเรียกว่าดาวแพะทะเลนะคะ แพะความหมายที่3เป็นชื่อปลาตะเพียนชนิดหนึ่งนะคะ เป็นปลาน้ำจืด ภาคกลางเรียกว่า ปลากระมัง ปลามัง ปลาสมิด ปลาเรียม ปลาเหลี่ยม หรือปลาสแกนะคะ ปลาแพะมีหลายชนิด ในภาพนี้เป็นปลาแพะเขียวนะคะ นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม ภาพต่อมาเป็นปลาแพะเผือกนะคะ แยะ ยอแอะ แยะ คำว่าแยะมีสองความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งหมายถึงจำนวนมากมาย หรือเกลื่อนกลาด เช่น ฤดูนี้ทุเรียนแยะมาก มักใช้คู่กับคำว่าเยอะแยะนะคะ แยะความหมายที่สองหมายถึงแยก แตกออก เช่น ดอกไม้แตกออกแยะนะคะ
แระ รอแอะ แระ คำว่าแระมี3ความหมายนะคะ ความหมายที่1หมายถึงชื่อถั่วเหลืองชนิดหนึ่ง หรือถั่วแม่ตาย และความหมายที่2เป็นชื่อถั่วชนิดหนึ่ง เรียกว่าถั่วแระต้น มีลักษณะเป็นพุ่มสูง ใบเรียวแหลม ดอกสีเหลือง มีริ้วสีแดง ฝักยาว ปลายฝักเรียวแหลม ดอกและฝักอ่อนกินเป็นอาหารได้นะคะ และความหมายที่3เป็นเครื่องรองรากตึกและเสาเรือน มักเรียกว่าระแนะนะคะ และ ลอแอะ และ และหมายถึงกับหรือด้วยกัน เช่น ฉันและเธอ แวะ วอแอะ แวะ แวะหมายถึงหยุดชั่วคราวระหว่างทางนะคะ เช่น นักเรียนแวะเอาดอกไม้มาให้คุณครูนะคะ แหะ หอแอะ แหะ เป็นเสียงคนหัวเราะ เช่น เธอหัวเราะแหะแหะ แคระ คอรอแอะ แคระ แคระหมายถึงเตี้ยเล็กกว่าปกตินะคะ เช่น คนแคระ หรือม้าแคระ และต้นไม้แคระนะคะ แคะหู คอแอะ แคะ หออูหู แคะหู แคะหูหมายถึงการเอาไม้ปั่นสำลีมาแซะสิ่งที่ติดอยู่ข้างใน หรือขี้หูให้หลุดออกมานะคะ เตาะแตะ ตออเตาะ ตอแอะ แตะ เตาะแตะ เตาะแตะเป็นอาการเดินของเด็กที่ทรงตัวได้ไม่ดี เพราะเพิ่งหัดเดินนะคะ เปาะแปะ ปออเปาะ ปอแอะ แปะ เปาะแปะ เปาะแปะเป็นอาการที่ฝนตกมีเม็ดห่างๆ แต่เล็กน้อย เมื่อกระทบกับหลังคาจึงดังเปาะแปะนะคะ แนะนำ นอแอะ แนะ นออำนำ แนะนำ คำว่าแนะนำมีสองความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งหมายถึงการบอกหรือชี้แจงให้ปฏิบัติ เช่น ครูแนะนำนักเรียนวิธีอ่านหนังสือที่ถูกต้องนะคะ แนะนำความหมายที่สองหมายถึงการบอกให้รู้จักกันตามขนบธรรมเนียมนะคะ เช่น การแนะนำตัว แนะนำเพื่อนให้รู้จักกันนะคะ กระแดะ กรออะกระ กระแดะ กระแดะหมายถึงการดัดจริต แสดงกิริยาเสแสร้งจนเกินงาม ใส่จริตจะกร้านมากเกินไป มักใช้กับผู้หญิงนะคะ กระแซะ กรออะกระ ซอแอะแซะ กระแซะ
กระแซะหมายถึงการขยับเข้าไปกระทบ หรือค่อยๆเบียดเข้าไปชิด เช่นหนุ่มนั่งกระแซะสาวนะคะ เกาะแกะ กออเกาะ กอแอะแกะ เกาะแกะ เกาะแกะ หมายถึงเข้ามาเรียบเคียงเชิงชู้สาว หรือมาเกี้ยวพาราสีนะคะ แกะดำ กอแอะแกะ กออำดำ แกะดำ แกะดำหมายถึงคนที่ทำอะไรผิดแตกต่างไปจากเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะคะ คำว่าแกะดำส่วนใหญ่จะใช้ไปในทางไม่ดีไม่งามนะคะ ต่อไปเป็นการอ่านประโยคนะคะ ชาลีแตะมือวิชา โจมีของเยอะแยะ มะลิแวะมาหาอาแป๊ะ อาแป๊ะมีแกะและแพะ ต่อไปเป็นปริศนาคำทายนะคะ เป็นสัตว์สี่เท้ามีขนปุยหนานุ่ม ขนใช้ทำเครื่องนุ่งห่ม สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องนะคะ เราเรียกว่าแกะนะคะ การงัดให้เผยอขึ้นหรือเปิดออก มีความหมายตรงคำว่าอะไรคะ เก่งมากนะคะ เขาเรียกว่าการแงะนะคะ พื้นที่เปียกหรือชุ่มไปด้วยน้ำเราเรียกว่าอะไรคะ ต้องนะคะ เขาเรียกว่าพื้นแฉะนะคะ การสัมผัสจับต้องแต่เพียงเบาๆ มีความหมายตรงกับคำว่าอะไรคะ ถูกต้องนะคะ เขาเรียกว่าแตะนะคะ เป็นชื่อของถั่วเหลืองหรือถั่วแม่ตายนะคะ มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าถั่วอะไรคะ ถูกต้องนะคะ เขาเรียกว่าถั่วแระนะคะ สำหรับปริศนาคำทายก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
การเรียนรู้สระแอะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หวังว่าทุกๆคนคงได้รับความรู้ เกี่ยวกับคำที่ประสมสระแอะพร้อมความหมายนะคะ สรุปสระแอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระแอะมีสระผสมอยู่สองสระ ก็คือสระตัวที่หนึ่งก็คือสระแอนะคะ พยัญชนะจะอยู่ตรงกลาง ตามหลังด้วยสระตัวที่สองก็คือสระอะนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามช่อง Kru Mai ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ